สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้สุจะพาเพื่อนๆมา
มาดูปลายักษ์
ปลายักษ์ค่ะ ปลานานะคะ ปลาบ่อค่ะ อันนี้หว่านแหมา
อ้าวจะไปไหนล่ะ
ตัวใหญ่มากเลยนะ บ่อใครอ่ะอันเนี้ย
บอยบัสเนี่ยดูตัวดู
ปลาตัวใหญ่มากเลยเพื่อนๆ
อ่ะอ่ะ
โอ้โห2 กิโลมั้งตัวนี้2 กิโลได้นะคะ เอาไม่เอาน้ำใส่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่
ขายกิโลเท่าไหร่เนี่ย เอาไปค่ะ
100
ปลาตัวใหญ่
นี่
แม่อยากได้จังเลยตัวใหญ่ทาเกลือ
เออเผา
เผาทาเกลือไง
เอาถ้าอร่อยมันก็ได้ก็แกะตัวนั่นก็พอเผา
เพื่อนๆมาปลาใหญ่มากเลยค่ะ ปลาช่อนปลาบ่อนานะคะ
ปลาธรรมชาติ
ปลาแบบธรรมชาติเลย โลละ120ตัวใหญ่ ก็ไปหว่านแหเมื่อเช้าเนี่ย ยังไม่หมดนะคะ มีอีกเยอะนะคะ ทยอยมาขายก่อน
กลัวมันจะ
เดี๋ยวมันจะตายค่ะ ต้องทยอยเอามาขาย เดี๋ยวไปขายตามหมู่บ้านค่ะ
วิถีชีวิตบ้านนอก
ไอตัวใหญ่นี่น่าจะ2 โลได้เนาะ
โลกว่าไม่ถึง2 โล
อันนี้ปลาดุกมีปลาดุกปลาตะเพียนปลาขาวค่ะเพื่อนๆเนี่ยอันนี้ตัวใหญ่มากเลย ตัวเกือบ2 โลอ่ะ ในถุงปุ๋ยอ่ะปลาอะไรปลาช่อนเหมือนกันใช่ไหม
ปนปนกันนี่แหละ
โอ้โหแสดงว่าบ่อนี่มีปลาเยอะมากเลยเนาะ
อืม
นี่อันนี้ปลาดุกปลาดุกค่ะเพื่อนๆปลาดุกปลาหมอปลาตะเพียน เยอะมากเลยค่ะ
ตัวใหญ่ๆนะปลาดุกวันนี้น่ะ
เหลืองดีเนาะ
อืม
ปลาดุกนาค่ะปลาดุกนานะคะเนี่ยปลาตั้งแต่ไปหว่านแหบ่อมาไม่เคยเจอเยอะขนาดนี้เลยเนาะ
อืม
นี่เยอะแล้วก็ตัวใหญ่ด้วย
กำลังกินเลยเนี่ย
ปลาหมอต้มหม้อปลาร้า
ถ้าปลาดุกคือจะไอ้มีแค่นี้แหละ เพราะว่ามันหมดแล้ว เอาอะไร เอาปลาอะไร
ปลาดุกปลาหมอ
เอาไปไว้พัดพริกแกงก็ได้ปลาดุกอะวันนั้นฉันก็ทอดพัดให้เด็กน้อยกิน
ปลาช่อนนี่ก็ต้องแปะซะเนาะย่างเกลือให้เรามันคนขยันซะด้วยนะ
เผาเกลืออู้ปลาดุกคือยังได้หลายตัวถึง
ปลาดุกกำลังน่ากินเลย
อืม
เนี่ยปลาตะเพียนตายยังตัวนั้นอ่ะ ตัวใหญ่อ่ะ
เนี่ยนะ ยังเนี่ยเอาไหมล่ะเผาเกลือ
เนี่ยกระโดดลงมาข้างล่างอันนึงเนี่ย
เหนื่อยแล้วเด็กไงฉันก็
โอ้ยสะออนปลาดุก
ตัวสวยๆนะ
ทั้ง โบ